ครับ สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักทุกๆคน นะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูอีกแล้ว นะครับ กับคอนเทนต์ที่ว่า เรียนออนไลน์เหนื่อยไหม ครู สรุปให้นะครับ วันนี้ครูจะมาสรุป นะครับ เนื้อหาปลีกย่อย ที่ไม่ได้กล่าวถึงในคลิปที่ผ่านมานะครับ ซึ่งคลิปที่ผ่านมาครูพูดรวมๆนะครับในทวีปอเมริกาเหนือ และอเมริกาใต้ วันนี้ ครูจะมากล่าวถึง สาระสำคัญ เรื่องหนึ่ง เกี่ยวข้องกับเรื่องหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของทวีปอเมริกาเหนือ นะครับ เป็นเรื่องอะไร มาติดตามรับชมกัน นะครับ เป็นเรื่อง อ้าว มันใหญ่เกินไปขอตัวปรับนิดนึงนะครับ โอเค พอดีละ นะครับ ก็เป็นเรื่องการประมง ในทวีปอเมริกาเหนือ นะครับและการประมงในทวีปอเมริกาเหนือมันมีลักษณะพิเศษอย่างไร นะครับมาติดตามรับชมกัน นะครับ นี่ ก่อนอื่นมาดูลักษณะ ของ ทวีปอเมริกาเหนือก่อน นะครับทวีปอเมริกาเหนือก็จะมีอยู่3ประเทศใหญ่ๆและประเทศน้อยเล็ก ในหมู่เกาะแคริบเบียน นะครับประเทศใหญ่ๆ ซึ่งเป็นมหาอำนาจโลกนะครับก็จะไม่ว่าจะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโก นะครับไอ้ที่ลูกศรเนี่ยสีน้ำเงินสีฟ้าเงินเนี่ยเป็นเขตประมง นะครับเขตประมงส่วนใหญ่จะอยู่ในขอบทวีป ใกล้ๆแหล่งน้ำ ใกล้ๆแม่น้ำ นะครับเนี่ยขอบทวีป เป็นเขตประมง นะ บริเวณที่ประมงที่สำคัญในทวีปอเมริกาเหนือ นะครับก็คือที่สีแดงนะครับ แกรนด์แบงค์ นะครับแกรนด์แบงค์ นะ แกรนด์แบงค์อยู่บริเวณไหนของทวีปอเมริกาเหนือ ก็อยู่บริเวณนี้ สีแดงนะครับ บริเวณใกล้เกาะนิวฟันแลนด์ เป็นบริเวณน้ำตื้นของไหล่ทวีปอเมริกาเหนือ ลึกประมาณ 0-200 เมตร นะครับ บริเวณมหาสมุทรแอตแลนติก นะครับ บริเวณดังกล่าวนะครับมีปลาชุกชุม เนื่องมาจาก กระแสน้ำเย็นสีแดงสีน้ำเงิน พัดมา และกระแสน้ำอุ่น กัลฟ์สตรีม สีแดง นะครับกระแสน้ำเย็นแลบราดอร์และกระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีมพัดมา และในระหว่างที่พัดมาเนี่ย ก็พัดเอาแพลงก์ตอนซึ่งเป็นอาหารของสัตว์น้ำ พัดมาด้วย นะครับ ปลา บริเวณนั้นก็มากัดกิน นะครับ ซึ่งเป็นแหล่งปลาชุกชุมนะครับและปลาที่ พบมากสุดในบริเวณ แกรนด์แบงค์เนี่ย ก็คือ ปลาคอด และปลาเฮริง นะครับ แหล่งประมงที่สำคัญในทวีปอเมริกาเหนือ คือแกรนด์แบงก์เกิดมาจากกระแสน้ำเย็นแลบราดอร์ และกระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีมพัดมาพบเจอกัน บริเวณที่พบเจอกันก็เป็นแหล่งปลาชุกชุม เรียกว่าแกรนด์แบงก์ นะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณPowerPoint ดีๆ สื่อการสอนดีๆ นะครับ จาก อักษรเจริญทัศน์ นะครับเป็น สำนักพิมพ์ ของหนังสือของชั้นม.3 นะครับ ก่อนอื่นก็ สุดท้ายนี้ก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับและ บ๊ายบาย